ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะฮะ มันเป็นหน้าที่เธอไม่ใช่เหรอที่ต้องเตรียมกับข้าวให้ฉันกินอ่ะทำไมถึงไม่เตรียม
ทุกวันนี้พี่ยังเห็นฉันเป็นเมียอยู่อีกเหรอ ฉันคิดว่าที่ฉันแต่งงานกับพี่ เพราะว่าพี่ให้ฉันมาเป็นคนใช้ซะอีก
เฮ้ย ทำงานมาเหนื่อยทำงานได้เงินมาเนี่ยก็ต้องมาจ่ายค่าเทอมหมด ไม่เคยได้ใช้เงินที่ตัวเองหามาด้วยกับมือตัวเองเลยเนี่ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ตลอดเลย คุณเสร็จหรือยังเนี่ยมันนานแล้วเดี๋ยวสาย
มาแล้วจ้า ข้าวผัดมื้อเช้าแสนอร่อย อันนี้ของลูก อันนี้ของพ่อ
โอ้
ช้าจริงๆเลยอ่ะ
น่ากินมากๆเลยอ่ะ
ถ้าน่ากินก็กินให้หมดนะ จะได้มีแรงไปเรียนหนังสือ
จ้ะเดี๋ยวหนูจะกินให้หมดจานนี้เลย
รีบกินไม่ต้องพูดมากกินไปเร็วๆกินไป
กินไปลูก
เนี่ยคุณเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
อ้าวคุณ แล้วจะรีบไปไหนล่ะ ดูสิลูกยังกินไม่เสร็จเลย
โอ้ยคุณก็รู้ว่าตอนนี้รถมันใกล้จะติดแล้วถ้าไม่รีบออกไปตอนนี้ผมก็ไปทำงานไม่ทันไงเข้าใจไหม
รอแป๊บหนึ่งไม่ได้หรอจ๊ะพ่อหนูยังไม่ทันได้กินเลย
ก็หนูมัวแต่พูดอยู่นั่นแหละไม่กินสักทีถ้ารีบกินเนี่ยก็รีบเสร็จแล้วเนี่ยช้า ผมไม่รอนะผมต้องไปแล้วถ้าไม่ไปเนี่ยผมไม่ทันแล้วนะ เอางี้แล้วกันคุณเนี่ยอยู่ว่างๆเนี่ยคุณก็ไปส่งลูกแล้วกันนะ ตามนี้แหละไม่ต้องพูดมาก ไปแล้วสายแล้วเนี่ย
เอา เดี๋ยวก่อนสิพี่ จะรีบอะไรกันนักกันหนานะ แค่แป๊บเดียวก็ไม่ได้ งานบ้านแม่ก็ยังไม่ได้ทำไหนจะต้องไปส่งหนูอีก
งั้นวันนี้หนูไม่ไปเรียนก็ได้นะจ๊ะแม่จะได้ไม่ต้องส่งหนูไง
ไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยวแม่ไปส่งได้ กลับมาแล้วค่อยกลับมาทำงานบ้านก็ได้นะ กินข้าวก่อน แม่นั่งรถเมล์ไปส่ง เก่งมากค่ะ ใช่แล้ว
0 ลบ 0ก็ไม่ได้อะไรเลย
ถูกต้อง ใส่ไปเลย นั่นแหละค่ะ
6 ลบ 1
กลับมาแล้ว
พ่อกลับมาแล้ว
แล้ว
โอ้ย ทำงานมาทั้งวัน เหนื่อยจริงๆเลย โอ้ยเพลีย
น้ำเย็นๆพี่
นี่เธอ ทำกับข้าวหรือยังเนี่ยฉันหิวแล้ว
ยังไม่ได้ทำเลยพี่ วันนี้ไปรับลูกเสร็จฉันก็ต้องพาลูกไปเรียนพิเศษกว่าจะกลับมารถก็ติด
อืม
แล้วพอกลับมาเนี่ยต้องมารีบสอนการบ้านลูก กะว่าถ้าลูกทำการบ้านเสร็จฉันจะไปทำกับข้าวให้กินจ้ะ
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ ฉันทำงานมาเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อย กลับมาเนี่ยฉันก็อยากจะได้ข้าวกินเข้าใจเปล่า ไม่ต้องให้ฉันเนี่ยต้องมานั่งรอเธอทำกับข้าวแบบนี้ เธออยู่บ้านทั้งวันว่างๆเนี่ยทำไมไม่ทำอ่ะ ฮะ
เออเอาอย่างนี้ละกัน เดี๋ยวฉันจะรีบไปทำกับข้าวให้นะ พี่วานสอนการบ้านลูกแทนทีนะ
อืม
ไม่ ฉันไม่สอน และฉันก็ไม่รอเธอทำกับข้าวด้วย ฉันหิวมากแล้ว เดี๋ยวฉันออกไปกินข้างนอกก็ได้
พ่อจ๊ะ วันนี้ครูทวงค่าเทอมแล้ว ถ้าเกิดว่าเราไม่จ่ายหนูก็จะไม่ได้สอบนะจ๊ะ แล้วเพื่อนๆของหนูก็จ่ายกันหมดแล้วเหลือแต่หนูคนเดียว
ค่าเทอมอีกแล้วเหรอ ทำไมพ่อต้องมาจ่ายทุกเทอมแบบนี้เนี่ย เฮ้ย ทำงานมาเหนื่อยทำงานได้เงินมาเนี่ยก็ต้องมาจ่ายค่าเทอมหมด ไม่เคยได้ใช้เงินที่ตัวเองหามาด้วยกับมือตัวเองเลยเนี่ย ทำไมต้องเป็นแบบนี้ตลอดเลย นี่เธอ ไม่คิดจะช่วยมั้งแล้วไงค่าเทอมลูกเนี่ย เอางี้แล้วกัน เทอมเนี้ยพ่อไม่จ่ายหรอกให้แม่เขาจ่ายนู่น
อ้าวพี่ แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายล่ะ ตั้งแต่แต่งงานมาเนี่ย ฉันก็อยู่บ้านดูแลลูกดูแลพี่ และอีกอย่างเงินเก็บที่ฉันมี ฉันก็ใช้ซื้อกินในบ้านเกือบหมดแล้ว
ไม่รู้แหละ ยังไงเธอเนี่ยก็ต้องจ่ายไม่คิดจะช่วยกันบ้างเลยหรือไง คิดจะเกาะฉันเนี่ยตลอดชีวิตเลยเหรอฮะ
ทำไมพี่พูดแบบนี้ล่ะ
ก็พูดแบบนี้แหละ
ก็ตอนที่แต่งงานกันอะเราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าพี่ให้ฉันดูแลบ้านดูแลลูก ส่วนพี่อะก็จะออกไปทำงานข้างนอกหาเงินมาเลี้ยงดูเรา แต่ทำไมสุดท้ายถึงมาพูดจาแบบนี้ล่ะ
นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะฉันทำงานทุกวันเนี้ยฉันก็อยากใช้เงินของฉันบ้าง เข้าใจเปล่าทุกวันเนี้ยฉันทำงานมาเนี่ยได้เงินมาไม่เคยได้ใช้เงินของตัวเองเลยฉันก็อยากใช้บ้างและต่อไปนี้นะ เงินเดือนฉันจะไม่ให้เธอแล้วเธอก็ต้องหาเอาเองบ้าง ช่วยกันบ้างเข้าใจไหม ว้าไม่อยู่แล้วเว้ยหาข้าวกินดีกว่า คุณกิ๊ก
ทำการบ้านไปลูก
โอ้ยหาเสื้อผ้าดีกว่าจะได้ไปทำงาน อะไรวะ ผ้าไม่ได้ซักเลยเหรอ ในตู้มีไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ย นี่ ไม่ได้ซักผ้าไม่ได้รีดผ้าให้เลย แล้ววันนี้กูจะใส่อะไรไปทำงานวะเนี่ย ไป ไป มานี่สิ
มีอะไรเหรอพี่
นี่ฝ้าย ทำไมไม่ซักผ้าไม่รีดผ้าให้พี่เลยอ่ะแล้ววันนี้พี่จะใส่อะไรไปทำงานฮะหน้าที่ตัวเองทำไมไม่ทำ
ไม่รู้สิ พอดีว่าฉันยุ่งๆ พี่จัดการตัวเองแล้วกันนะ ฉันจะรีบไปดูลูก
เฮ้ยเดี๋ยวฝ้ายทำไมพูดแบบนี้อ่ะ โอ้ย พี่จะใส่อะไรไปทำงานวะเนี่ย เอาวะ เสื้อผ้าเก่า ยังดีกว่าไม่มีใส่ไปทำงานแล้ววะ
อิ่มไหม
อิ่มจ้ะ
เดี๋ยวแม่เก็บจาน
พ่อลงมาแล้ว นี่หนูรีบกินแล้วนะคะพ่อจะได้ไปส่งหนูได้แม่จะได้ไม่ต้องนั่งรถเมล์ไปส่งที่โรงเรียน
ดีเลยจะได้เร็วๆ
พูดมากเราอะเดี๋ยววันนี้แม่จะไปส่งเอง จะได้ไม่ต้องรบกวนพ่อเขา
โอ้โหยิ่งดีเลยฉันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปทำงานได้แบบสบายใจ อ่ะแล้วไหนข้าวฉันอยู่ไหนเนี่ยฉันหิวละ
อ้าว ฉันไม่รู้ว่าพี่กินข้าวเช้าด้วยเหรอ พอดีว่าไม่ได้ทำข้าวเผื่อเลยอะ
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะฮะ มันเป็นหน้าที่เธอไม่ใช่เหรอที่ต้องเตรียมกับข้าวให้ฉันกินอ่ะทำไมถึงไม่เตรียม
ก็ฉันไม่รู้นี่ว่ามันคือหน้าที่ฉัน เออ เอาอย่างนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวพี่อะไปหาข้าวกินเองแล้วกัน พอดีว่าฉันรีบ จะต้องพาลูกไปส่งโรงเรียนเดี๋ยวรถจะติด ไปกันเถอะลูกไป
ไปค่ะ
อ้าวเดี๋ยวดิ
ไป
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว มาคุยกันให้รู้เรื่องก่อน อะไรวะ นี่มันวันซวยอะไรของ ฉันวะเนี่ยต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเนี่ย โอ้ยเป็นเมียภาษาอะไร กับข้าวก็ไม่ทำให้กิน เสื้อผ้าก็ไม่ซักให้ไม่รีดให้ด้วย ดูดิเนี่ยต้องใส่เสื้อผ้าเก่า แบบนี้จะมีเมียไว้ทำไมวะ โอ้ย โอ้ย ผมไม่กินแล้ว
แม่พับผ้า แม่จะไปไหนแล้วจ๊ะ
แม่จะพาหนูไปอยู่บ้านคุณตาคุณยายลูก
ไม่ไปอ่ะ เราต้องรอพ่อก่อนแล้วค่อยไปด้วยกันได้ไหม อ๋อ หนูคิดออกแล้วว่าทำไมแม่ถึงจะพาหนูไปบ้านคุณตาคุณยาย เพราะว่าที่บ้านเราไฟดับ แม่ก็เลยกลัวว่าหนูจะร้อน
เก่งมากลูก ใช่แล้วลูก ที่บ้านเราไฟดับ แม่ก็เลยต้องพาหนูไปอยู่บ้านคุณตาคุณยาย เพราะเดี๋ยวหนูจะร้อนไงไม่ดีเหรอ
ก็ดีนะ แต่ว่า พ่อ ก็น่าจะร้อนเหมือนกัน เราไม่พาพ่อไปด้วยหรอ
พ่อไม่ร้อนหรอกลูก พ่อเขาโตแล้ว เขาอดทนได้ มา
โอ้ย ร้อนงี้วะ ฮะ ไม่รู้จักเปิดองค์เปิดแอร์เนี่ย ไป อยู่ไหนเนี่ยทำไมปล่อยบ้านร้อนขนาดนี้แอร์ก็ไม่เปิด ไฟปิดทำไมเนี่ยมันมืดหมดแล้วเนี่ยโอ้ย
ค่อยๆเดินนะลูก
อ้าว สองคนแม่ลูก เก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋าแบบนี้จะไปไหนกัน
เพราะแม่จะพาหนูไปบ้านคุณตาคุณยายจ้ะ พ่อไปด้วยกันไหม
ไปทำไม บ้านตัวเองไม่มีอยู่แล้วไง ดูบ้านตัวเองสิเนี่ย ไฟก็ไม่เปิดแอร์ก็ปิดแบบนี้รู้ไหมฉันร้อน ไปเอาน้ำให้ฉันกินหน่อยสิหิวน้ำมากเลยเนี่ย
พี่ไปหากินเองนะ พอดีว่าฉันไม่ว่าง
เฮ้ย ทำไมพูดแบบนี้อ่ะเดี๋ยวนี้ถ้าขี้เกียจใหญ่แล้วนะละเลยหน้าที่ของความเป็นภรรยา ทำไมเป็นแบบนี้
ทุกวันนี้พี่ยังเห็นฉันเป็นเมียอยู่อีกเหรอ ฉันคิดว่าที่ฉันแต่งงานกับพี่ เพราะว่าพี่ให้ฉันมาเป็นคนใช้ซะอีก
พูดแบบนี้ได้ยังไง ฮะ เราแต่งงานกันเนี่ยเธอก็ต้องช่วยกันสิ ทำไมทำแค่นี้ไม่ได้เหรอมีปัญหาอะไรนักหนา
นี่พี่ยังเห็นว่าฉันเป็นคนในครอบครัวของพี่อยู่อีกเหรอ ฉันจำได้นะ ว่าตั้งแต่ฉันแต่งงานมาอยู่กับพี่เนี่ย ฉันทำหน้าที่ของฉันไม่เคยขาดตกบกพร่อง ดูแลบ้าน ดูแลพี่ แล้วก็ดูแลลูก แล้วฉันก็ทำหน้าที่ของฉันได้ดีมาตลอด แต่พี่กลับไม่เคยเห็นค่าฉันเลย แล้วตอนนี้นะที่บ้านไฟดับเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าฉันไม่มีเงินจ่ายค่าไฟเพราะว่าพี่ไม่ได้ให้เงินเดือนฉันแล้ว ฉันก็เลยต้องพาลูกไปอยู่กับพ่อกับแม่ แล้วฉันจะบอกอะไรให้พี่รู้ไว้นะต่อไปนี้พี่ไม่ต้องมารับผิดชอบฉันไม่ต้องมารับผิดชอบลูกแล้วเพราะว่าฉันจะไปอยู่ในที่ของฉันที่ที่เห็นคุณค่าของฉันแล้วตอนนี้ฉันก็หางานทำของฉันได้แล้วต่อไปนี้ฉันจะเลี้ยงดูลูกเองไม่ต้องให้พี่ต้องเดือดร้อนต่อไป
เอ้ยเดี๋ยวดิ
ไปกันเถอะลูก
เดี๋ยวฝ้ายเดี๋ยว มีอะไรก็คุยกันดิฝ้ายเดี๋ยวอย่าไปนะฝ้าย ฝ้ายพี่บอกว่าอย่าไปไงโอ๊ยอะไรวะเนี่ยทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้ด้วยโอ๊ย โอ๊ยร้อน โอ๊ยไปก็ดับเมียก็ทิ้ง ลูกก็ไม่ได้เรื่องมันอะไรกันนักหนาวะเนี่ยโอ๊ย